เชิญพี่ตุ๊ได้เลยครับแบ่งแบ่งปันแบ่งปันให้น้องๆนิดนึง
อ้าว
พี่ตุ๊ถิรวัฒน์
โอเค
สุมาลัยจากจังหวัดที่เล็กที่สุด
ก็ บาง บางท่านคงพอรู้จักผมอยู่บ้างแล้วเนาะหมอตุ๊สมุทรสงครามลงไปดูใน Facebook เนาะก็จะเข้าใจว่าผมไปทำงานยังไงแนะนำตัวนิดนึงผมหมอตุ๊นะครับลงชื่อว่าสุมาลัยนะชื่อจริงไม่ต้องจำหรอกเอาจำชื่อเล่นๆก็พอนะครับก็ปัจจุบันอยู่โรงพยาบาลสัตว์สมุทรสงครามเนาะ เป็นได้รับรางวัลจรัสสืบแสง นิสิตเก่าดีเด่น แล้วก็งานบางส่วนก็คือเป็นหัวหน้าหน่วยศัลยกรรมกระดูกที่ มวลัยลักษณ์นะครับ จริงๆแล้วผมต้องเข้าไปสอนที่ศรีวิชัยด้วยเนาะแล้วก็เป็นศูนย์ศูนย์ฝึกงานแล้วก็อาจารย์พิเศษหมอวลัยลักษณ์นะโอเคครับก็คือประมาณนี้โอเคหมอเมย์อยากอยากน้องๆเขาอยากทราบเรื่องอะไรใครอยากทราบเรื่องอะไรลอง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 พิมพ์ถามเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวเราจะคุยตามที่ผู้ฟังเขาอยากฟังดีกว่าเนาะหรือว่าใจผมพูดไป
ครับถ้าน้อง ครับถ้าน้องๆอยากอยากเอ่อ สอบสอบถามอะไรเกี่ยวกับพี่หมอตุ๊นะครับ เพราะว่าต่อไปน้องๆอาจจะไปเป็นหมอโรงพยาบาลสัตว์อาจจะขึ้นโรงพยาบาลสัตว์ของตัวเองนะครับ หรือน้องๆต่อไปเนี่ยมองว่ากลับไปที่จังหวัดบ้านเกิดของตัวเองแล้วจะเปิดโรงพยาบาลคือผมจะบอกว่า พี่ตุ๊เนี่ยเปิดโรงพยาบาลอยู่ในจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมครับพี่พื้นที่เล็กที่สุดในประเทศไทยแต่ปรากฏว่าพี่ตุ๊เนี่ยเป็นคนที่รู้จักไปทั่วประเทศไทย นะครับตรงนี้แหละคือประเด็นที่อยากอยากให้พี่ตุ๊แบ่งปันตรงนี้หรือพี่จุ๋มจะมีอะไรถามเชิญได้เลยครับพี่
ก่อนอื่นกันคุยก่อนเนาะ
ถามพี่ตุ๊ดีกว่า
<laughs> ครับพี่
จะเป็นยังไงจะทำยังไงได้ที่จะเป็นหมอศัลยกรรมในโรงพยาบาลสัตว์ เอกชน ที่เก่ง ในระดับที่ขึ้นมาระดับประเทศเทียบเทียมกับอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัย ทำตัวจะจะทำยังไงเพราะว่าทุกอย่างดูมันจำกัด
เออ
resource มันจำกัดไปหมด นะ
โอเคโอเคนะครับมันมันเป็น case study นะมีคนเคยถาม
อยากจะเก่งแบบพี่ตุ๊เนี่ย
โอเคถ้าถ้าใครสนใจศัลยกรรมกระดูกมาได้เนาะคือคืออย่างนี้พี่เอ่อน้องๆและพี่นะครับก็คือ การเจาะลึกอะบางทีมันอาจจะไม่พอ ผมขอพูดพูด concept ง่ายๆเนาะเราจะอยู่ให้รอดกับโลกยุคใหม่ที่เราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วโลกเปลี่ยนแปลงไปเลยเนี่ยมันไม่พอนะครับแต่ก่อนเราถูกสอนว่าเจาะให้ลึก ใช่ไหมครับปัจจุบันไม่ใช่ concept ใหม่คือเราจะต้องเรียนรู้ให้รู้ตัวที เราจะต้องเจาะลึกในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำงานสิ่งที่เราถนัดให้ลึกที่สุดหลังจากนั้นเราก็มี skill รอบข้าง อ่าถ่ายรูปได้ไหม ทำอาหารไหมอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับวิชาชีพเราก็ได้เล่นดนตรีไหมทำอะไรสิ่งเหล่าสิ่งเหล่านี้เพราะสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะมาช่วยในงานเราได้ไม่มากก็น้อย concept ของ skill ที่เป็นรูปตัว T เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญการใส่ใจการเรียนรู้สิ่งรอบข้างมันจะช่วยมันจะช่วยงานของเราของเราได้มากนะครับเอาบางคนอาจจะแบบ ชอบ ชอบพูดชอบเต้นชอบอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญ ส่วนหนึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีแบรนด์เป็นของตัวเองอันนี้อันนี้พูดถึงถึงในฐานะผมเป็น private practitioner นะครับอาจารย์เรา จูบเนาะแล้วก็น้องๆทุกคน บางทีเราต้องมี branding ของตัวเองดูทำไมบิลเกตเขาถึงต้องออกมาพูดตัวตัวตนออกมาชัดเจน แจ็คมาเขาต้องออกมาพูดตัวเองทำไมเขาไม่เอาโลโก้บริษัทเข้ามาใช้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือ branding ในส่วนนี้แต่เรื่อง skill คุณต้องเปิด mindset ก่อน ต้องเปิด mindset ว่าเออไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามคุณก็ต้องไปนั่งสัมมนา คุณก็ต้องเรียนรู้คุณก็เจาะเจาะเออรู้มหาลัยกระดิกยังไง เราเป็นลูกศิษย์ที่ดีเราก็ต้องกระดิกตาม เขาเปิดกว้างเรื่องอะไรเราก็ต้องเรียนรู้ตามเขาผ่าตัดเข้าข้อเราก็ต้องเข้าข้อด้วย เขาเรียนรู้อะไรเราก็ต้องเจาะให้เจาะลงไปให้ลึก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 นี่คือสิ่งที่ที่โลกยุคใหม่ต้องมีปัจจุบันมันมันมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับอย่างเช่น ยกตัวอย่างสมมติว่าสมมติพี่จุ๋มสอนอาจารย์จุ๋มสอนเรื่องเรื่องการทำงานของ renal physio เชื่อไหมเด็กบางคนเขาอาจจะเปิดโน้ตบุ๊ก พิมพ์แอนิเมชันการทำงานของ renal physio จาก YouTube อยู่ด้วยก็ได้ เขาอาจจะเข้าไปเสียบหูฟังฟัง professor อีกคนหนึ่งที่ต่างประเทศ คุยเรื่องนี้อยู่ก็ได้ปัจจุบันโลกมันเปิดกว้างมากเพราะฉะนั้นเราเองเราก็ต้องกระเถิบตามสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้เราจะต้องเปิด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 ใจเปิดใจและเรียนรู้กับนั้นนะครับแล้วเราเราเราอย่างหนึ่งนะวิธีคิด การเราจะเป็น private practitioner เนี่ย เราทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกบีบจำกัดมากเพราะฉะนั้นเราเองเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องมีการบริหารเรื่องส่วนตัวของเราให้ให้ให้ได้อย่างชัดเจนแล้วเราก็ต้องแบบเนาะก็ต้องพยายามส่งตัวเองให้ให้ให้ ให้ไปให้ได้ที่สุดมีงานสัมมนาอะไรก็ต้อง นั่น skill สมัยผมเนาะอันนี้พูดอดีตนิดนึง เวลาสัมมนากระดูกเนี่ยเรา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 ไม่มีสัมมนาเหมือนปัจจุบันนี้ เราต้องรอเทป วี เอช เอส อะ จากเมืองนอกเนี่ยมาแล้วมาใส่ นั่งดูกันพา skill เราต้อง take skill กันกันแบบนั้นเลยเหรอครับพี่จุ๋มโอเคมีอะไรจะซักถามเพิ่มไหมครับ อย่าลืมนะ skill เป็นรูปตัว T เราจะต้องมีสิ่งอะไรที่มันอยู่เป็นเป็นด้านข้างด้วยไม่ใช่เป็นแนวตั้งตรงเป็นแท่งอย่างเดียว มันจะมันจะไปไม่รอดมันจะไปไม่ได้เนาะ นะครับผม
โอเคครับ อันนี้ก็ก็เรียกว่าไงล่ะเอ่อต้องบอกว่าเก่งไม่กลัว โอเคไหมกลัวปรับตัวเก่ง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนเก่งเนี่ยตายได้ถูกไหมอ่า
คือ เมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อคืนคุยคุยคุยกับหมอหมีนะ
นะ
บอกถ้าให้เป็นเลือกเป็นอยากเป็นแมลงสาบ แมลงสาบสา
<laughs>
สามารถปรับตัวได้
อยู่มาล้านปีแล้วนะ
จากเนี่ย
ใช่แล้ว ปัจจุบันแมงสาบอยู่ในยุคโจ
น้องๆฟังนะครับ
Jurassic Park แค่แมงสาบยังวิ่งใต้ขาอยู่ทุกวันแล้วเราต้องเป็นแมลงสาบเราจะเป็นไดโนเสาร์อะไรทำนองนี้เนาะนี่นี่นี่คือวิธีคิดเราต้อง
จ้ะ จ้ะ อือฮึจ้ะ
open mind เราต้องเปลี่ยน mindset ของเราใหม่ทั้งหมดเลยเนาะเราเราจะได้เราจะได้นั่นนะครับ
ได้จ้ะ
โอเค
คือคือถ้าเป็น mindset ผมเนี่ยผมก็จะบอกน้องๆว่านะ เอ่อเราคือคือในโลกปัจจุบันเนี่ยนะอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะมันเป็นเอ่ออาจารย์อาจารย์กูเนี่ยนะอาจารย์ Google เนี่ยนะมันมีเกือบทุกอย่างในนั้นเพียงแต่สำคัญก็คือเราจะรู้ไหมว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดนะอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้ information เนี่ยถ้าไม่ต้องสอนละอย่างที่ตู้บอกจะเรื่องอะไรกดคลิก Google คน search เจอเจอแต่ที่สำคัญก็คือเฮ้ยแล้วที่มันเจอเนี่ยมันถูกแล้วมันผิดแล้วเวลาเจอเนี่ยในแง่ของความซับซ้อนเวลาเวลา information เนี่ยมันมามันมาทิศทางเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้ามันเป็นหลายโลกมันเป็นหลายทิศทางเนี่ย เราจะรู้ไหม นะแล้วก็หนีไม่พ้นนะเรียนจบหกปีเนี่ยมันแค่เบื้องต้น นะมันยังจำเป็นต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้วก็อย่าไปนั่งรอในมุมมองผมนะอย่าไปนั่งรอคนสอน เราควรสอนตัวเราเองทุกๆวัน นะเราสอนจนกระทั่งความรู้เราเนี่ยสามารถสังเคราะห์ ปัญญาให้เกิดได้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ความหมายของคำว่าสร้างปัญญาเนี่ยนะมันลึกซึ้งการที่พวกเรามาฟังทั้งทั้งอาจารย์ตุ๊ทั้งอาจารย์ผมเนี่ยนะอาจารย์จุ๋มพูดเนี่ยนะมันแค่รับ information เธอจะเก่งมาขึ้นมายืนในระดับแนวหน้าในวิชาชีพเนี่ยเธอต้องสร้างปัญญา นะให้เกิดนะปัญญาก็จะประกอบด้วยสองส่วนหลัก ก็คือในส่วนของ knowledge นะก็คือความรู้นะกับ judgment นะก็คือในแง่ของการตัดสินรู้ว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังอะไรควรทำหรือไม่ควรทำเพราะนั้น ไม่มีความแน่นอน ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงแปรผันเป็นกฎอนิจจังไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมฝากน้องๆไว้
มีมี
ทุกคนเก่งได้
มีมีมี
นะ นะ
มีมีอย่างหนึ่งจะจะอยากจะอยากจะบอกน้องๆนะฮะตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือหกสิบแปดเนาะเอ่อตอนนี้ไม่ทราบว่าปีอะไรกันที่ต้องมาฟังเนาะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยอยากจะต้องทุกคนจะต้องรู้ตัวตัวตนแล้วล่ะ
ครับ
อยากจะให้ฝึกงานในหลายส่วนเช่นฝึกงานสัตวแพทย์เศรษฐกิจ
จะเป็นอะไร
ใช่ใช่คุณต้องรู้ตัวตนแล้วตอนนี้แล้วพอมาประมาณปีหกเทอมปลายเนี่ย
อือฮึ
หรือว่าประมาณปีหกเนี่ยตอนนี้คุณจะต้องรู้จักตัวเองมีน้องคนหนึ่งนะมาฝึกงานกับผมนะฮะเขาก็มาฝึก
อือฮึ
มาฝึกงาน ศัลยกรรมนี่แหละเป็นเป็น private practitioner นี่แหละพอฝึกงานเสร็จแล้ววันที่เขากลับเขาฝึกสามเดือนเลยนะซัมเมอร์อยู่กับผมเลยมาทุกวันมาจากขอนแก่นนะครับเสร็จแล้วเขามาขอบคุณ
อือฮึ อือฮึ
พี่ครับ ผมรู้ละ ผมไม่ควรจะเป็น private practitioner พี่ ผมไปเป็นเซลล์อันนั้นคือ
อือฮึ อ่ะ
ผมปรบมือผมดีใจนะผมรู้สึกว่าดีใจผมทำให้ทำทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยรู้เลยว่าเขาจะเป็นอะไรถามทั้งหกสิบแปดคนตอนนี้เลยว่าณตอนนี้
เยี่ยม
เรารู้หรือยัง ถ้ายังไม่รู้ลองไปนั่ง จัดสรรชีวิตตัวเองดูใหม่จัดสรรวิธีคิดเฮ้ยฉันใช่ไหมแล้วเจาะลึกเลยมุดว่าอยากจะเป็น หมอ companion animal มาเลยมาฟังพี่จุ๋มมาชอบไอ้
อือฮึ อือฮึ
companion ก็จะมีเป็นผ่าตัดอายุรกรรมโรคนู้นโรคนี้สารพัดคุณก็มาเจาะลึกเลยส่วนจะเป็นเซลล์ปีหกคุณก็ไปฝึกงานอีกครั้งที่จะเป็นเซลล์ชัดเจนดูซิว่าโปรแกรมวัคซีนไก่เป็นยังไงโปรแกรมวัคซีนหมูเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยถ้าผ่านปีห้ามาแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเองแล้ว ครับ เนาะ
เออพี่จุ๋มพี่จุ๋มพี่ตู้ครับผมผมมีคำถามจาก น่าจะน้องเลยเขาชื่อคล้ายพี่ตู้เลยธีรวัตร เขาถามว่า
ครับ
อือ
ปัจจุบันเนี่ยที่เรียนหนังสือกันเนี่ยเราเรียนกันส่วนใหญ่เป็นเลคเชอร์ออนไลน์ แลบก็แทบจะเรียนไม่ได้เรียนได้น้อยมากเลย อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยแล้วเขาจะเหมือนกับเขาจะเก่งหรือเขาจะทำงานออกไปทำงานในคลินิกในอนาคตเนี่ยพี่ คือ
พี่จุ๋มก่อนเลยครับ
ทำยังไงดี <laughs> คือเจอเจอแต่เลคเชอร์ออนไลน์พี่ตุพี่พี่พี่จุ๋ม
เข้าใจซึ่งซึ่งตรงนี้นะผมก็ยังยึดยึดว่าในแง่ของการฝึกงานหรือในแง่ของปีหกเนี่ยยังไงเนี่ยมันยังต้องเป็น onsite หนีไม่ได้นะแล้วก็ระหว่างเนี้ยนะ ในแง่ของ skill ต่างๆเนี่ยคงต้องใช้ YouTube ช่วยนะเพราะฉะนั้น skill ต่างๆเนี่ยมันมีใน YouTube หมด เพียงแต่สำคัญก็คือดูก็ไม่เหมือนกับทำเอง เพราะฉะนั้นเวลาถึงทำเองเนี่ยต้องต้องต้องหาหาไปทำอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่าคุณจะไปหาไปทำที่ไหนจะไปเป็น volunteer ช่วยทำหมันหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะเพื่อฝึก skill แต่ในมุมมองผมเนี่ย skill เนี่ยฝึกได้ไม่ยากนะมีเวลากับมันเนี่ย skill ฝึกได้แต่ในแง่ของการประมวลองค์ความรู้ในแง่โดยเฉพาะในส่วนของการวินิจฉัยโรคเนี่ยในมุมมองผมเป็นสิ่งที่ยาก ยากกว่ายากกว่าในแง่ของหัตถการหัตถการเนี่ยถ้ามีเวลากับมัน ผมไม่คิดว่าคุณจะทำอะไรไม่ได้ทุกอย่าง อาจารย์ตุ๊ว่าไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเสริมผมเสริมน้องๆนี่ได้เดี๋ยวมีคำถามถามมาได้เลยนะไม่ใช่วิชาการอย่างเดียวนะเรื่องการใช้ชีวิตอะไรก็ได้นะ ของละแวกบ้านน้องเนี่ย อาจจะมีคลินิก อาจจะมีโรงพยาบาลสัตว์ ลองขอเขาไปทำงานไหม ลองขอเขาไปฝึกงานไหมเพราะว่าเขาคงไม่กักตัวกับคนที่อยู่ห่างกับคุณแค่สองกิโลหรอกขอไปนั่นอันนี้อันนี้ในฐานะที่ผมไม่ได้เป็นอาจารย์อะไรนะสมมติว่าผมปัจจุบันก็มีน้องมาขอฝึกงานอยู่ซึ่งเขาก็อยู่ละแวกจังหวัดที่ของผมเป็นเป็นโซนสีเหลืองเหลืองเหลืองเข้มเหลืองเข้มเขาก็จะแบบขอเข้ามาบอกมาเลยน้องเขาก็จะนั่งออนไลน์เขาแล้วเขาก็เข้ามาฝึกงานเพราะว่าเขาก็ห่วงเรื่องวิชาความรู้เขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำแนะนำนะครับลองไปหารุ่นพี่เขาไม่ได้ใจจืดใจดำหรอกบางทีเรามีน้องบางคนที่มาขอพี่หนูไม่เอาตังค์ก็ได้ค่ะไม่เอาค่าฝึกงานก็ได้ขอให้แค่ได้มาทำงานเขาได้มีหัตถการที่ ดีขึ้นนะครับ ครับลอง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 นั่นนะอันนี้เสริมจากอาจารย์จุ๋มครับ
พี่พี่ตุ๊พี่จุ๋มครับ มีมีคำถามดีมากจากน้องคนหนึ่งบอกว่า ตอนสมัยเรียนเนี่ย ถ้าอาจารย์พี่ตุ๊หรืออาจารย์พี่จุ๋มเนี่ย คิดจะมาเป็นตรงนี้ไหม นึกออกไหมพี่เมื่อก่อนพี่ตุ๊เป็นเซลล์
อ่านึกออกนึกออก
<laughs> โอเค แล้ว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 มาถึงตรงจุดเนี้ยคือมันมัน
เอา
ตอบเป็นยังไงดี
เอาผู้ผู้อาวุโสก่อนแล้วพี่จุ๋มก่อนเลย
พี่จุ๋มนี่เป็นอาจารย์มาคือตั้งใจเป็นอาจารย์มาตลอด
พี่จุ๋มครับ ไอ้จบ
ถ้าถามผมนะเอ่อถามว่าจบมาคิดอยากเป็นอาจารย์ไหม
เลยหรือเปล่า ครับ
เปล่า เปล่าเลย <laughs> เปล่าเลยนะจริงๆไม่ได้คิดจะเป็นอาจารย์เลยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เรียนตั้งแต่จบ โอเคไหมนะถามว่าเหมือนที่ขวดอะจริงๆเนี่ยจบมาเนี่ยตั้งใจเป็นอะไรตั้งใจเป็นเซลล์เพราะทางบ้านเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยอยากจะเป็นเซลล์ นะแต่เผอิญช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจตอนจบเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี เปิดน้อยนะแล้วเราก็อาจจะบุคลิกไม่ค่อยดี เขาเขาเห็นเกรดเราเขาเขาเขาคิดว่าคงอยู่ไม่นาน นะเขาก็หลายไปผมไปสัมภาษณ์ตั้งหลายที่นะ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขารอบสอง <coughs> ยังจำได้แหลมทองสาการ เป็นวันเดียวกับสัมภาษณ์อาจารย์ต้องตัดสินใจว่าจะไปแหลมไปสัมภาษณ์แหลมทองสาการรอบสองซึ่งจะไปอยู่ฟาร์มไก่ที่ที่ที่ นครนายก หรือจะ มาสัมภาษณ์อาจารย์ที่กำแพงแสน วันเดียวกันไม่ได้ ก็ต้องตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนเปิดมาสัมภาษณ์อาจารย์ที่ที่ที่กำแพงแสนแล้วได้เป็นก็เลยเป็นอาจารย์ นะระหว่างเป็นอาจารย์ก็ออกจะออกไม่ออกช่วงสองปีแรก นะเพราะว่าดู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  ไม่สนุกกับการเป็นอาจารย์ โอเคไหมแต่พอเป็นสักประมาณ สามสี่ ปีนะออกสัตวแพทย์อาสาติดต่อกันแปดปีซ้อนเนี่ยก็รู้สึกว่าการเป็นอาจารย์เนี่ยมันค่อนข้างถูกจริต ได้สอน นะแล้วก็มีประสบการณ์นะชักชวนให้ นิสิตที่มันไม่รู้ทิศทางว่าตัวเองจะเป็นยังไงเนี่ยเพราะเป็น advisor ตอนนั้นเขาย้ายขึ้นมาในส่วนของตัวปีห้ามาก่อนนี้มันเรียนปีสี่ปีปีห้าปีหกข้ามฝั่งก็ได้ชี้ให้เด็กที่ปีสี่เนี่ยติดโปไม่ดีอย่างเงี้ยนะได้รู้ว่าตัวตนเขาเป็นยังไงแล้วพอเขารู้ตัวตนเนี่ยเหมือนกับที่ตุ๊ว่าก็คือพอรู้ตัวตนว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับเป็นหมอสัตว์เล็กเนี่ยหลังจากจบมาเป็นได้เกรดในมุมมองผมไม่ได้ไม่ได้มีผลเกรดบอกได้อย่างเดียวว่าคุณนะสนใจในการทำข้อสอบอาจารย์ ถามว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหมคุณจะเป็นหมอที่เก่งในอนาคตไหมในมุมมองผมไม่ได้ขึ้นกับเกรดเลย นะครับขึ้นอยู่กับฉันทะความชอบต่างหากว่าคุณมีความชอบไหมแล้วคุณมีสุจิปุรินะคุณมีในส่วนของวิวิริยะจิตตะวิมังสา นะในส่วนของเข้าไปด้วยหรือเปล่านะนั้นถ้าไปด้วยมีสองส่วนด้วยเนี่ยผมรับประกันเลยยังไงคุณก็จะเป็นหมอที่เก่งต่อไปได้แน่นอน
ครับในส่วนของผมเนาะโอเคครับคือคือจริงๆแล้วผมผมจบมาเนี่ยผมไม่ได้เป็น
ดูว่าไงครับ
ไม่ได้เป็นคนรักษาสัตว์เล็กมาก่อนนะคือใจเนี่ยชอบเลี้ยงหมาชอบรักสัตว์นะแต่ด้วยสถานะภาวะของครอบครัวล่ะมันก็เป็นเด็กวัดเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่เราก็เลยไปอยู่ ซี พี เนาะพูดสั้นๆนะ เสร็จแล้วมันก็ คือต้องใช้คำว่าชีวิตเราตกผลึกนั่นแหละ เนาะบางทีสมมติโอเคจบปีหกแล้วเนี่ยอาจจะเราไม่รู้เป็นนั่นอะไรก็ตามเราก็ทำงานในสิ่งที่ บริบทตอนนั้นน่ะบริบทตอนนั้นน่ะมันมันเราคิดว่าเราเป็นอย่างเงี้ยพอทำงานไปแล้วบริบทตอนนั้นจริงๆอาจจะไม่ใช่แล้วเราทำงาน ซี พี เพื่อหวังโอเคมีรายได้มีให้คุณแม่ได้สบายเลยแต่แล้วแล้วมันก็ไม่ใช่อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมผมทำอะไรผมเปิดบริษัทคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไม่หรอกแต่ว่าในที่สุดเราก็ได้กลับมาทำสิ่งที่เป็นสัตว์เล็กว่าหลังจากนั้นก็เป็นจุดสตาร์ทเหมือนพลุอ่ะขึ้นมาแล้วก็ทำงานทุกอย่างเท่าที่แบบจะทำทำให้เต็มที่และในที่สุดเราก็ได้เป็นหมอศัลยกรรมกระดูกนี่แหละครับก็ก็นั่นเพราะฉะนั้น เอ่อไม่เคยคิดหรอกว่าจะได้กลับมาทำสัตว์เล็ก มันเป็นบริบทของชีวิตในช่วงนั้นๆนะฮะ ก็จะของบริบทเนาะวิธีวิธีคิดในช่วงนั้นๆน้องจบมาแล้วอาจจะมีบริบทที่คิดว่าตัวเองอยากอยู่อุทยานอยากเป็นทำ wildlife อยากจะแบบเออแบบคาดแบบใส่ชุดพรางออกไปดูกับช้างแต่พอมาเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะต้องแบบอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเปลี่ยนบริบทของตัวเองไปแต่เชื่อเถอะว่าคุณจะต้อง หลังจาก คิดไปเลย หลังจากอายุสามสิบไปแล้วคุณต้อง settle down ชีวิตคุณให้ได้ว่าคุณจะต้องไปแบบไหนและไปมันให้เต็มที่ นะครับอันนี้ก็คือวิธีคิดของผมเนาะ มันเป็นบริบทของชีวิตเมื่อเวลาผ่านไปเราจะคิดเปลี่ยนไปเสมอโอเคนะครับ คำถามน้องๆถามมาเลยครับมันสนุกดีอย่างนี้เราจะได้คุยกันเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนน้องๆก็เหมือนลูกเนาะคุณประมาณลูกผมนี่แหละ
ขณะ
ถามเข้ามาได้เลย
ขณะ